สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันกับวิทยาศาสตร์ชั้นป.6 นะคะ เราเรียนในเรื่องของ ระบบย่อยอาหารกันมาแล้ว วันนี้เราจะมารู้จักกับโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหาร วันนี้ครูจะมาแนะนำ5โรค ควรรู้เกี่ยวกับระบบย่อยอาหารนะคะ โรคแรกเลย โรคของภาวะกรดไหลย้อน กรดไหลย้อนเนี่ยคือ อาการก่อนสาเหตุอาการก่อน คือมาจากน้ำย่อยที่อยู่ในกระเพาะอาหารเนี่ยย้อนกลับขึ้นมาในหลอดอาหาร ทำให้เรารู้สึก แสบร้อนบริเวณหน้าอก หรือมีอาการผะอืดผะอม บางคนก็จะมีอาการเพิ่มเติมคือมีการปวดจุกเสียดลิ้นปี่หรือแสบร้อน อาการเลอเปรี้ยวหรือเลอมีกลิ่น มีเสียงดังหรือไอเสียงดังด้วย หรืออาจจะมีอาการขม รสขมในปากหลังจากที่เราเลอแล้ว มีอาการ ต่อนะคะ การจากการปวดจุกหลังจากที่เรารับประทานอาหารกันไปแล้วสักครึ่งชั่วโมงหรือ 60 นาที วิธีการป้องกันโรคนี้ง่ายมากเลย อย่างแรกเลย งดอาหารที่มัน อาหารทอด อาหารเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดเค็มจัดเนี้ยเราลดลง โรคนี้ก็จะ อาจจะไม่เกิดกับเรา หลีกเลี่ยงการกิน กินแล้วนะคะ กินอาหาร กินชากาแฟ น้ำอัดลม ลดได้แล้วก็ควรลด และลดน้ำหนักตัวสำหรับคนที่มีน้ำหนักที่มากเกินไป เวลารับประทานก็รับประทานอาหารพออิ่ม ไม่ทานมากเกินไป งดการสูบบุหรี่ เพราะการสูบบุหรี่ทำให้เกิดกรด เกิดกรด แล้วก็ควร เข้านอน ควรเข้านอน หลังจากที่เราทานอาหารไปแล้วอย่างน้อย 3 ชั่วโมง ไม่ใช่กินเสร็จแล้วเรานอนเลยเนี่ย อาการของโรคนี้จะมาหาเราทันที และสุดท้ายเลยก็คือไม่เครียด ภาวะเครียดทำให้เกิดโรคนี้ได้เช่นเดียวกัน จบไปแล้วกับ 1 โรค ภาวะกรดไหลย้อน โรคที่2นะคะ โรคที่2ที่ควรรู้ โรคกระเพาะอาหารอักเสบ โรคกระเพาะอาหารอักเสบ สาเหตุเกิดจากการที่รับประทานอาหารที่มีการปนเปื้อนหรือมีสารพิษ หรือกินยาบางชนิด ที่ทำให้มีการกัดกระเพาะนั่นเอง อาจจะทำให้กระเพาะอาหารเราอักเสบได้ อาการก็คือมีการปวดท้อง ปวดท้องอาเจียน แน่นท้อง คล้ายๆกันเลยไหม เลอเปรี้ยว มีการเลอเปรี้ยว รู้สึกขมจุก แน่นบริเวณ ลำคอของเรา ดูวิธีการ ป้องกันโรคกระเพาะอาหารอักเสบ แล้วก็โรคลำไส้อักเสบก็คือ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสจัด อาหารสุกๆดิบๆอาหารปิ้งย่างหรืออาหารหมักดองและควรละเว้นหรืองดเว้นการ เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ หรือถ้าจะทานหรือจำเป็นต้องดื่ม ไม่ควรทานในขณะที่ท้องว่างเพราะว่าพวกแอลกอฮอล์จะทำการกัดกระเพาะของเรา รักษาสุขอนามัยเบื้องต้นคือการกินร้อนช้อนกลางและล้างมือนั่นเอง โรคที่3ที่ควรรู้คือมะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ย เด็กๆเนี่ยไม่ค่อยจะเป็นแต่เรามารู้จักกัน มะเร็งลำไส้ใหญ่เกิดจากการสูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์รับประทานเนื้อแดง แปรรูปเนื้อแปรรูปเป็นประจำ ทานกากใยน้อย และก็ สำคัญเลยคือขาดการออกกำลังกายอาการของโรคนี้คือ การถ่ายอุจจาระ มีมูกเลือดหรือมีเลือดผสมหรือบางคนอาจจะถ่ายออกมาเป็นเลือดสดๆเลย อาการอย่างต่อมาคือมีการท้องผูกสลับกับท้องเสียหรือ ถ่ายอุจจาระบ่อยครั้ง สุดท้ายอาการสุดท้ายที่ครู นำมาให้ก็คือมีอาการปวดท้องแน่นท้องท้องอืดจุกเสียดนี่คืออาการของเริ่มต้นของการเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะวิธีการป้องกันก็คือง่ายๆ2วิธีการที่ครูนำมา ให้รู้จักก็คือรับประทานอาหารที่มีเส้นใย ทานอาหารที่มีเส้นใยและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ โรคที่4ที่ควรรู้ ท้องอืด บางคนเป็นบางคนไม่เคยเป็นแต่ส่วนใหญ่เนี่ยโรคนี้เกิดได้ทุกเพศทุกวัย ท้องอืดท้องเฟ้อก็คืออาการที่มีลมหรือมีแก๊สอยู่ในกระเพาะอาหารอยู่ในท้องของเรามากเกินไป ทำให้เรารู้สึกอึดอัด แน่นท้องไปหมดจนต้อง เลอออกหรือผายลมออกนั่นเองเพื่อให้เอาลมในร่างกายของเราออกมา สาเหตุของการท้องผูกมาจากชอบดื่ม ขอโทษนะคะสาเหตุของอาการท้องอืดมาจากชอบดื่มน้ำอัดลมน้ำอัดลมหรือดื่มเบียร์ พูดเยอะพูดเยอะเกินพูดเยอะลมเข้าไปในปากมากเห็นไหมก็เป็นการ ทำให้เกิดแก๊สในกระเพาะ กินเร็วหรือเรียกว่าอะไรเคี้ยวอาหารไม่ละเอียด ก็มีผล หรือ ชอบทานอาหารรสจัดทำให้เยื่อบุในกระเพาะอาหารของเราเนี่ยอักเสบได้เป็นสาเหตุของท้องอืด วิธีการป้องกันอย่างแรกเลยเคี้ยวอาหารให้ละเอียดทานช้าๆงดผลิตภัณฑ์จากแป้งแป้งสาลีหลีกเลี่ยงของหวานที่สร้างแก๊สก็คือพวกน้ำอัดลมนั่นเอง แล้วก็ไม่ปล่อยให้ท้องผูก ไม่ปล่อยให้ท้องผูก ก็จะเป็นการแก้ ปัญหาของอาการท้องอืดของเรา ท้องอืดแล้วโรคสุดท้ายที่จะแนะนำก็คือ ท้องผูก ท้องผูกเนี่ย คืออาการที่เกิดจาก เป็นไงไม่ค่อยถ่ายไม่ถ่ายอุจจาระนั่นเอง หรือ อะไรเอ่ยหรือเขาเรียกว่า อั้นอุจจาระ ทำให้ ระบบขับถ่ายของเราเนี่ย ไม่ทำงาน หรือทำงานได้น้อยลง หรือมาจากการที่รับประทานอาหารที่มีเส้นใยหรือกากใยน้อยเกินไป ขาดการดื่มน้ำขาดการออกกำลังกายหรือมาจากความเครียดสะสมก็ทำให้เกิดอาการท้องผูกได้ วิธีการรักษาโรคท้องผูกก็คือควรดื่มน้ำดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ 8 ถึง 10 แก้ว ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและฝึกการขับถ่ายให้เป็นเวลา บางคนเนี่ยพอไม่ค่อยขับถ่ายเนี่ยก็ใช้ยาระบาย พอใช้ยาระบายปุ๊บมีผลต่อร่างกายอีกดังนั้นวิธีการแก้ท้องผูกคือการใช้ยาระบายไม่ได้ช่วยเท่าไหร่ วิธีการที่ดีที่สุดคือฝึกการขับถ่ายแต่ถ้าจำเป็นต้องใช้ยาระบายไม่ควรที่จะใช้ยาระบายติดต่อกันเป็นเวลานาน และสำคัญที่สุด ทานอาหารที่มีกากใย กากใยก็จะช่วยรักษาอาการของโรค ท้องผูกได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องของ โรคที่ควรรู้ในระบบย่อยอาหาร5โรคนะคะ นักเรียนสามารถกลับไปศึกษาเพิ่มเติมศึกษาเพิ่มเติมได้ บางคนนะคะ เอ้ยเราเป็นโรคนี้หรือเปล่าเราใช่หรือเปล่า คราวนี้เรารู้วิธีการดูแลรักษาตัวเองแล้ว กลับบ้านไปดูแลรักษาตัวเอง ไม่ให้เราเป็นโรคที่เกี่ยวข้องนี้นะคะสำหรับวันนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ